ตัวต่อมาที่ผมจะขอนำเสนอก็คือแป้งของ Meilin นะครับ แป้งของ Meilin เป็นแป้งกันน้ำนะครับเป็นแป้งกันน้ำ ถ้าเราแกะ ตัวตลับข้างในเนี่ยมาแช่น้ำดู จะสังเกตเห็นว่า เห็นไหมครับ ที่หน้าแป้งของ Meilin เนี่ยจะเป็นเหมือน น้ำกลิ้งบนใบบอนเพราะว่าเป็นแป้ง two way นะครับกันน้ำได้นะ ขณะเดียวกันถ้าเป็นแป้ง two way ที่กันน้ำเนี่ย หลายท่านก็อาจจะ มีความกังวลว่า จะล้างแป้งออกไม่สะอาด นะครับ เดี๋ยวก็จะใช้โฟมล้างหน้า Meilin ล้างให้ดูนะครับ